แน่นอนว่าเรา อยู่ในประเทศไทย เราอยู่ในสังคมไทยใช่ไหมครับพี่น้องใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยพี่น้องไม่ได้ถือพาสปอร์ตของคนไทยนะพี่น้อง เราถือพาสปอร์ตของคนที่อยู่ในแผ่นดินสวรรค์ พี่น้องเป็นชนชาติของพระเจ้าเอเมนไหม เอเมนไหมครับพี่น้องเป็นตัวแทนของพระเจ้าที่อยู่ในประเทศไทยและอยู่ในโลกนี้ ดังนั้นเมื่อคนมองเห็นเราเนี่ยผมเชื่อว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยเขาจะมองเห็นบางสิ่งบางอย่างที่เขาเนี่ยรู้สึกว่าเราเนี่ยเป็นคนที่แตกต่างจากคนอื่น นะเพราะเราเป็นคน ของชาวสวรรค์พี่น้องลองดูหน้าคนข้างนะอันนี้ชาวสวรรค์นะเนี่ย ดูชาวสวรรค์นะพี่น้อง ไม่ต้องเชื่อมจิตด้วยนะฮะ เรา ไม่ต้องเลยนะครับขอบคุณพระเจ้าเราสามารถเข้าหาพระเจ้าได้โดยตรงนะพี่น้องนะฮะไม่ต้องมานั่ง ผมขอคุยกับพี่น้องผ่านทางจิตขอบคุณพระเจ้าผมมีไมโครโฟนนะไม่ต้องใช้เชื่อมจิตได้กับพี่น้องนะดังนั้นพี่น้องครับเราเนี่ยเป็นตัวแทนของพระเจ้านะครับที่อยู่ในประเทศไทย อย่าทำตัวแบบนี้ อย่าทำตัวเป็นสายลับ เข้าใจใช่ไหมครับสายลับหมายความว่า ไม่ต้องซุ่มนะครับพี่น้องว่าเราเป็นคริสเตียนนะครับเหมือน007คนมองไม่ออกเลยว่าเป็นคริสเตียน <laughs> ให้เราทำตัวเป็นเหมือนกับประชากรของพระเจ้าอาเมนไหมครับพี่น้องอยู่ในโลกนี้นะครับดังนั้นพี่น้องครับในโลกนี้เนี่ย เราก็กลับมาเรื่องเดิมคือว่าในโลกนี้ก็เป็นเพียงแค่บ้านชั่วคราวของเราเท่านั้น นะครับเป็นเพียงแค่ช่วงเวลาที่สั้นมากๆพี่น้องครับที่เราเองเนี่ยอยู่ในโลกนี้นะและเราจะกลับไปสู่เขาเรียกว่า อาณาจักรของพระองค์ที่เราจะอยู่เป็นแบบนิรันดร์อาเมนไหมครับพี่น้องมีใครเชื่อแบบนั้นบ้างครับบอกว่าอาเมนครับ